ห่างหายจากเรื่องฟุตบอลไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวสารคดีชุดหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับ ใครหลายคนที่เป็นแฟนฟุตบอลเองเนี่ยน่าจะรู้จักกับคำว่ากาลาติกอสนั่นก็คือยุคทองของสโมสรฟุตบอลอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่มีการถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้นะครับความเป็นมาเกี่ยวกับการสร้างทีมกาลาติกอสรวมดาราโลกในตอนนั้นนะครับที่ต้องเรียกได้ว่ารวมซูเปอร์สตาร์ของนักฟุตบอลจากทั่วโลกเนี่ยมารวมไว้ในทีมเดียว เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาพูดถึงสารคดีชุดหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของทีมกาลาติกอสทีมเรอัลมาดริดในยุครวมดาราโลกนะครับที่ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นสารคดีชื่อเดียวกันเลยนะครับชื่อกาลาติกอสโดยมีการฉายผ่านทาง Disney Plus นะครับหากใครอยากลองไปรับชมแบบเต็มๆเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยเนื้อหาบางส่วนที่เกิดขึ้นในเรื่องราวสารคดีชุดนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับเราอาจจะเห็นผ่านข่าวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นแต่การทำสารคดีชุดนี้เนี่ยเป็นการนำเอาบทสัมภาษณ์รวมถึงเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเหตุการณ์ที่ฟลอเรนติโน เปเรสที่ตอนนั้นเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นประธานสโมสรของเรอัลมาดริดนะครับที่เรียกได้ว่าเขาเป็นคนแรกนะครับที่เข้ามาเปลี่ยนกฎเกณฑ์ทุกอย่างของแวดวงฟุตบอลทั้งเรื่องการตลาดทั้งเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์การสร้างรายได้สูงสุดให้กับสโมสรมันสามารถทำได้อย่างไรนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเริ่มต้นปี 2000 เป็นต้นมานะครับช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เริ่มบูมขึ้นมานะครับทางฟลอเรนติโน เปเรสเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจมาก่อนเป็นนักธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จมากๆซึ่งเขาก็เข้ามาเป็นประธานได้รับการเลือกตั้งนะครับนโยบายที่สำคัญมากๆในตอนนั้นถ้าใครยังจำข่าวกันได้ดีก็คือ การที่เขาได้สัญญาว่าหากเขาได้รับเลือกเป็นประธานสโมสรเขาจะนำเอาหลุยส์ฟิโก้นะครับซึ่งเป็นสตาร์ของทีมคู่แข่งอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยมาสู่ทีมเรอัลมาดริดให้จงได้นะครับซึ่งตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงได้นะครับเพราะว่าหลุยส์ฟิโก้เองเนี่ยก็เป็นที่รักของแฟนๆบอลของชาวบาร์เซโลนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็รักสโมสรบาร์เซโลนาอย่างดีซึ่งมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับเขาเองก็ออกมาปฏิเสธในตอนที่ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะย้ายมาอยู่กับศัตรูคู่อาฆาตของบาร์เซโลนาอย่างเรอัลมาดริดแต่เมื่อ ฟลอเรนติโน เปเรสได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นประธานจริงๆนะครับเขาก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับซึ่งเบื้องหลังมันก็คือเรื่องของเงินล้วนๆนะครับเพราะว่าเขาได้เข้าไปทางฝ่ายของเอเย่นฝ่ายของครอบครัวของฟิโก้เองนะครับให้มีการโน้มน้าวเพื่อย้ายมาอยู่กับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดนะครับโดยให้เงินค่าเหนื่อยมหาศาลรวมถึงค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในตอนนั้นเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับทางเปเรสเองเนี่ยก็เริ่มแผนการรวมเอาซูเปอร์สตาร์ให้มาอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งก็เขาก็ทำสำเร็จนะครับโดยวิธีการง่ายๆก็คือการสร้างรายได้เพิ่มนะครับถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องการทำธุรกิจฟุตบอลเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับว่ามันมีขุมทรัพย์เงินบางอย่างอยู่นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องแบรนด์เรื่องภาพลักษณ์ต่างๆนะครับฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยเป็นคนคิดเรื่องนี้เป็นคนแรกนะครับซึ่งหลังจากได้หลุยส์ฟิโก้มาแล้วนะครับเขาก็เซ็นสัญญาซูเปอร์สตาร์อีกคนหนึ่งก็คือซินาดีนซีดานตอนนั้นเป็นนักเตะอันดับ1ของโลกก็ถูกโน้มน้าวด้วยวิธีคล้ายๆกันนะครับให้มาสร้างตำนานบทใหม่ที่เรอัลมาดริดนะครับโดยการทุ่มเงินเป็นสถิติโลกอีกครั้งนะครับในการซื้อซินาดีนซีดานมาจากทีมอย่างยูเวนตุสในประเทศอิตาลีซึ่งเอาจริงๆตอนแรกๆเนี่ยแฟนๆก็โอเคกันนะครับเพราะว่าการได้ซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับมารวมอยู่ในทีมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับผลงานในสนามเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับในปีแรกที่ซีดานเข้ามาร่วมทีมกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับถ้าใครยังจำได้ลูกยิงไกลในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับลูกนั้นสวยมากๆที่ยิงดับฝันทีมจากเยอรมันอย่างเลเวอร์คูเซ่นในรอบชิงชนะเลิศไปได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จนะครับเปเรสในตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับการยกย่องมากๆและดูเหมือนแนวทางนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง work นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ซูเปอร์สตาร์มาอีกคนนะครับอย่างโรนัลโดที่ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มเปล่งปลั่งมากๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นช่วง peak สุดๆของโรนัลโดเลยก็ว่าได้ทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจกับลีลาการเล่นของโรนัลโดนะครับในยุคที่ย้ายมาอยู่กับทีม Galacticos ของเรอัลมาดริดนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่ารอยร้าวเนี่ยมันเริ่มเปิดเผยออกมานะครับเพราะว่า นักเตะหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างเฟอร์นันโด เฮียโร่ในตอนนั้นเนี่ยคิดว่าสโมสรกำลังเดินผิดทางนะครับไปทางด้านการตลาดมากกว่าเรื่องของฟุตบอลจริงๆนะครับที่ต้องเน้นผลการแข่งขันเน้นแท็กติกต่างๆนะครับเพื่อ คว้าผลการแข่งขันให้ได้ดีที่สุด รวมถึงการซ้อมต้องมีการซ้อมที่ดีที่สุดนะครับ แต่โรนัลโดเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจซ้อมนะครับ เขาก็ไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นโค้ชก็เป็นบิเซนเต้ เดลบอสเก้สุดท้ายเนี่ยในปีที่โรนัลโดเข้ามาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับ โดยการคว้าแชมป์ลีกของสเปนในปีนั้น แต่ว่าถ้วยอื่นๆก็ตกรอบไป ก็ถือว่ามันไม่ได้ล้มเหลวนะครับ แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็คือในสิ้นสุดฤดูกาลนั้นนั่นเองนะครับ เมื่อมีข่าวว่าทางสโมสรเนี่ยจะไปคว้าตัวเดวิดเบคแฮมนะครับ ตอนนั้นมีปัญหากับอเล็กเฟอร์กูสันพอดี แล้วก็ซื้อมาด้วยค่าตัวที่ถูกมากๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆในตอนนั้นนะครับ มูลค่าของเบคแฮมเนี่ยสูงมากๆ โดยเฉพาะมูลค่าทางด้านการตลาดที่ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยสนใจอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการคว้าตัวเดวิดเบคแฮมนี่เองนะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญทำให้ทีมแทบจะแตกนะครับในตอนนั้น เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างมองว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องฟุตบอลอีกต่อไป เป็นทีมที่เน้นไปเรื่องการตลาดนะครับ ทางกัปตันทีมเนี่ยก็ถูกเฉดหัวออกเลยนะครับเฟอร์นันโด เฮียโร่เนี่ยที่เป็นคนคอย balance ความสัมพันธ์ภายในทีมเองเป็นผู้นำในสนามก็ถูกเฉดหัวออกไปนะครับ โดยไม่ใยดีนะครับ เนื่องจากไปเถียงประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสนั่นเอง รวมถึงผู้เล่นที่อยู่เบื้องหลังที่มีบทบาทสำคัญอย่างโคลดมาเกเลเล่นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวรับที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ คอยเก็บกวาดงานทุกอย่างอยู่เบื้องหลังนะครับ ปล่อยให้ตัวรุกเนี่ยทำงานกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่าสุดท้ายนะครับโคลดมาเกเลเล่เนี่ยก็ถูกปล่อยตัวออกไปไม่ได้รับการต่อสัญญานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับ นักเตะคุณภาพอย่างโคลดมาเกเลเล่เนี่ยถูกปล่อยไปให้กับเชลซีหลังจากที่การมาของเดวิดเบคแฮมในปีนั้น ซึ่งการมาของเดวิดเบคแฮมเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเรอัลมาดริดเนี่ยไปทั่วโลกนะครับ เพราะอย่างที่ว่านะครับตอนนั้นเบคแฮมกำลัง peak มากๆ ทีมมีการเดินสายไปทั่วโลกนะครับในเอเชียทั้งจีน ญี่ปุ่น หรือแม้ในประเทศไทยเองนะครับเรอัลมาดริดในตอนนั้นเนี่ยก็มาเยือนประเทศไทยด้วยนะครับในยุคกาลาติกอสซึ่งสร้างรายได้ให้กับทีมเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่งการมาของเบคแฮมนี่เองนะครับที่ทำให้เรอัลมาดริดกลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จในปีนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าการเติบโตทางด้านรายได้ของเรอัลมาดริดเนี่ยมันตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะครับกับผลงานในสนาม เนื่องจากทีมต้องไปโปรโมทสินค้าต่างๆมากมายนะครับแทบจะไม่ได้ซ้อมกันเลยนะครับซูเปอร์สตาร์ทุกคนเนี่ยมีเครื่องบินส่วนตัวไปโปรโมทผลิตภัณฑ์ต่างๆแทบจะทุกสัปดาห์นะครับทำให้ผลงานในสนามเนี่ยก็ตกลงไปเรื่อยๆ และในปีนั้นเนี่ยเดลบอสเก้เองก็ถูกปลดออกไปด้วยนะครับมีโค้ชคนใหม่ที่เป็นมือขวาของอเล็กเฟอร์กูสันอย่างคาร์ลอส เกรอสนะครับซึ่งต้องมาคุมซูเปอร์สตาร์ในทีมมากมาย ก็ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างที่หวังนะครับในปีนั้นเนี่ยหลังจากที่เบคแฮมมานะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเรอัลมาดริดเนี่ยแทบจะไม่ได้แชมป์ใดๆเลยนะครับหลังจากนั้นและเมื่อผ่านไปอีก2ปีนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยนะครับผลงานในสนามเนี่ยตกต่ำเป็นอย่างมากแม้จะมีซูเปอร์สตาร์อยู่มากมายซึ่งหลังจากในปี 2006 นะครับที่ทีมเนี่ยแพ้ในศึกโคปาเดลเรย์รวมถึงแพ้อาร์เซนอลในแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศสุดท้ายฟลอเรนติโน เปเรสก็ต้องลาออกไปมันได้กลายเป็นจุดสิ้นสุดของยุคกาลาติกอสนะครับยุคที่ได้เปลี่ยนโลกของกีฬาฟุตบอลไปตลอดกาลนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของกาลาติกอสใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ